เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Bad Alice นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ready or Not กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ challenge ใช้ปืนพกอย่างเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเราจะเปลี่ยนด่านไปที่ด่านอ่าใช่ Wenderly Hill Hotel นะครับ โรงแรม Wenderly Hill เพราะว่าด่านที่แล้วเนี่ยผมใช้ Night Vision แล้วมันเขียวทั้งคลิปเลย ก็เลยอยากเลยมาเปลี่ยนบรรยากาศกัน โดยผมปืนพกที่ผมจะเอาไปเนี่ยจะเป็นนี่ครับเอ่อ เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด นะครับ เอส ยู จี ติดเก็บเสียงติด Red Dot ติด Flashlight ก็เป็นกระสุนที่ยังไงใช้ใช้กระสุนเดียวกับ เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ นะฮะ ก็จะเป็นหัวมันจะแหลมกว่าทำให้สามารถเจาะเกราะได้มากกว่านะครับ เพราะศัตรูด่านนี้เจาะเกราะ แล้วก็จะใช้ mirror กันตามปกตินะฮะ เอาไปประมาณห้าแม็ก แล้วก็จะใช้ flashbang แล้วก็ lockpick กันนะครับ จะได้ไขประตูกันเร็วๆ พูดเสร็จแล้วเราก็ไปกันเลย
Refusing to cooperate. Entry team,
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
you are cleared to proceed with the mission.
Moving up.
เออ โอเคครับ อยู่ในด่านกันแล้ว น้องไม่ค่อยเชื่อฟัง น่ายิงทิ้งมาก โอเค เปิด นะ โอเค พยายามจะพยายามส่องทุกที่นะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเราต้องเช็คระเบิดด้วย ว่ามีหรือไม่ ห้องนี้ไม่มี จะหาเรื่อง
Suspect D O A.
This is T O C. Roger that.
เฮ้ย ไม่รอดได้ไงวะ
Continue with your mission.
Put your hands up!
โอเค ไม่ รอดก็
Suspect standing by for transport.
รอดก็ดีแล้วมึงอะเย้
T O C to entry team.
Civilian is D O A.
Great work, entry team. Keep it up.
ก็ ผมจะขอวิสามันเลยแล้วกัน ถ้าแบบพูดให้วางอาวุธแล้วไม่ยอมวางผมจะยิงเลย ตัวไหนที่ติดแฟลชเพราะรู้สึกว่าบางตัวมันก็ไม่ไม่ค่อยจะติดแฟลชเท่าไหร่ ขอเล่นเน้นรักษาตัวแล้วกันครับ โอเค ไม่มีใต้เตียงนะ เป็นเครียด เป็นเครียดพวกมึงนี่
Put your hands up!
อันแน่ จะวิ่งทำไมวะ วัด เกิดเป็นบอทนี่มัน
Hands up above your head!
ต้อง เกิดเป็นบอทมันต้องกิ๊กก๊อกขนาดนี้เลยเหรอ ลองสาดเข้าไป โอเค โอเค <sighs>
Stay where you are.
All the bullshit in this fucking city. I can't fucking take it.
Civilian cuffed and ready for trailers.
Talk to element. Roger, entry team. Great work. Keep going.
โอเค โอ้ ใช้กับดักไหม ไม่ใช่ เศษไม้ เฮ้ย ใคร ตัวประกัน นี่ละ แค่ตัวประกัน
Get on the
Just go easy
ยกมือ
ground now!
on me, all right?
ยกมือ ก็เมาส์ไม่ เมาส์กดไม่ค่อยติดนะครับ ก็ทำใจ ไม่รู้ มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
Calm down.
เครียดมาก
City's gotta hire more cops for fuck's sake.
Civilian standing by for trailers.
Talk to element. Copy, entry team. Notifying trailers.
เสียงตีนด้านหน้า แต่มาเช็คตรงนี้ก่อน ฮัลโหล ยกมือ
Hands up! Do it now!
Please, over here, we need help!
Don't move. Stay put.
Are those handcuffs?
Civilian cuffed and ready for trailers.
Talk reporting.
ก็ด้านล่างก็มีแต่
Roger, entry team.
ตัวประกันเลย
Great work.
ก็จะน่าเบื่อหน่อย ครับ
Keep going.
ผมก็เบื่อเหมือนกัน ต้องมาจับพวกนี้ โอเค คนหนึ่ง เราจะต้องหามุมยิงให้ได้ ยิงทิ้งไปเลย สงสารว่าเราไม่เอานายไว้ ติดให้หน่อย ติดให้หน่อย ไอ้เหี้ย หายไปแล้วอ่ะ ตามไปยิงเลยดีกว่า หายไปแล้ว What ก็ลวงไปซะ
Suspect D O A.
Talk to entry team.
ปืนนายอยู่ ไหน
Copy that, entry team.
อยู่นี่ โอเค
Notifying morgue.
เก็บอะไรวะเนี่ย เอ็ม สี่ โอ้ เอาปืนพกมาสู้กับ เอ็ม สี่ คิดดูอะทุกคน แบบ <laughs> ต้องใจกล้าขนาดไหน คน ยกมือ
Hey, there's people over here!
Get down! I want to see hands.
Help us!
<sighs>
Please, I'll do whatever you say.
ตรงนี้เคลียร์ อยู่ไหน
Put your hands up.
I'm showing you my hands.
ยกมือไปก่อน
Talk reporting.
โอเค กดไม่ค่อยติดเลย ต้องย้ำเรื่อยๆนะครับ
Calm down.
จนกว่ามันจะหาย เป็นที่คอมผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
Really? I'm your biggest concern right now.
Civilian standing by for trailers.
This is TOC. Copy that.
Stay still.
Trailers incoming.
I just, I just want to go home.
Civilian standing by for trailers.
TOC reporting.
โอเค ด้าน ในมีเสียงตีน
Roger, entry team. Great work. Keep going.
แปลว่าเราจะเจอตีน กดไม่ติด ตัวประกันหนึ่ง นั่นไง โอ้ ระเบิด ขอแงะก่อนนะ
Disarming trap.
Just go easy on me, all right?
อยู่ที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ย อยู่ที่เดิม ไหนหัวนายอะ เรียบร้อย
I'm listening. Just point that thing the other way. Okay, I'm
Hands up.
หมอบ
doing it.
Drop to your knees.
TOC to high ground. Roger that.
ตายจริงปะเนี่ย
Continue with your mission.
คืนร้อยห้าสิบก็น่าจะตายละ โดนลบ คะแนนไป
Calm down.
ไม่แคร์เท่าไหร่ เน้นผ่านพอ
Place is Tent City. I'm never coming back.
หมดเลยอะนาย
Civilian cuffed and prepped for evac.
ไม่คุยด้วยหรอกนะ
TOC reporting. Roger that.
มันเวลางานฉัน
Trailers incoming.
มันเวลา
Proceed with caution.
มันเวลา มันเวลางานฉัน พูดเป็นศัพท์เลยกู ตื่นเต้นครับ เอ่อ ตรงนั้น เข้าไปนี่ โอเค เคลียร์ โอ้ย ติดอะไรอ่ะ โอ้ย เกมนี้เนาะ โอเค
Civilian is down but breathing. Notify E M Ts.
TOC to high ground.
ช่องนี้มีอะไรไหม โอเค มีระเบิด เฮ้ย จะไปไหน
Hands up.
The suspect has expired.
ตายจริงเหรอเนี่ย
TOC to high ground.
เรายิงเกาะนายนะ นายตายได้ไงวะ
Roger, entry team.
อ๋อ ใช่ เราเจาะ เกาะ
Notifying medical.
โทษ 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 โอเค เหลือน้อยละ เปลี่ยนเลย โอเค เข้าไปตรงนี้ ส่อง ส่องไปเพื่อความสบายใจ เปิดไม่มี ทางยาวไม่มี ทางเดินไม่มี ระเบิด นะ ด้านซ้าย ตรงไม่มี สองนี่ด้วย เฮ้ย shit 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 นายยิงเราไม่โดนได้ไงวะ เรายืนนิ่งๆให้นายเลยนะ <laughs> สรุปห้องนี้ว่าไงวะ ก็ถือว่าอนุโลมแล้วกันนะครับ ประมาทแหละ
Suspect killed.
แต่มันก็ยิงเราไม่โดน
Talk to entry team.
เลือดอาบเลยมึง
Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
โอเคไปต่อได้ เคลียร์ เคลียร์ เฮ้ย หัวคน หัวคน นิ่งๆดีนี่วะ อะโด รอมันโผล่มาอีกดีไหมเนี่ย รอมันโผล่ดีกว่า เพราะว่า จะรอดีไหมวะ มันต้อง มันต้องเดินกลับมาทางเดิมดีวะ เฮ้ย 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 มา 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 มาอุดหนุนกูหน่อย มาอุดหนุนกูหน่อย ก็ตามใจแล้วกัน ไปหาก็ได้ คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่า คิดว่า
The civilian has expired. Repeat, civilian is D O A.
Talk to entry team. Roger, entry team. Notifying medical.
โอเค เข้าไปได้อยู่ แต่เราก็คงต้องรออยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย มาเปล่า จะมาเหรอ โอ้ย ถอย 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 แล้วก็มาดักประตู โอ้ย เกี่ยวกาด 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 เกี่ยวกาดมาก ไม่เอาดีกว่า เสี่ยง เปลี่ยนแม็กเลย เราจะกลับไปทางเดิมแล้ว ยิงมันจากด้านใน ด้านในนี้ มันเกี่ยวกาดมาก แล้วผมเป็นปืนพกด้วย อ้าว ลวง มันก็กระเพกอยู่นี่หว่า ดีละ ประหยัด เปลืองเวลาหน่อย แต่ประหยัดชีวิตไว้ เฮ้ย
We've got a dead suspect here.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Talk to entry team. T O C copies all.
เคลียร์
Proceed with your mission.
เอ้ยมัดดิมันตายยังวะ ตายละ
Gun light out.
มืดจัง ด่าน Official เท่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่มีอันไหนแบบสว่างจัดเลยนะ ด่านไหนแบบสว่างมันก็จะมีแบบตรงมืดๆให้แบบเราต้องระวัง ให้เราต้องเคลียร์ มันออกมาด้านนอกปะวะ แม็กว่าไงวะ เปลี่ยนเลย แฟดเหลือห้า พอทำมาหากินได้อยู่ เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อน ห้องนี้มันก็มีเหมือนกัน เฮ้ย เช็ด อ๋อ อยู่ใช่ไหม
Cops.
ว่าไงครับ
Hands up! Do it now!
ยกมือ
Drop it now!
No fucking way.
Drop the weapon now!
ยกมือ ยกมือ
We've got this under control.
รู้จักเอาตัวรอดบ้าง
I'm not saying anything to you.
เขาจ่ายมึงเท่าไหร่เนี่ยฮะ
We've got a suspect here ready for trailers.
จะไม่ไม่วางปืนนี่เขาจ่ายเท่าไหร่เนี่ยฮะ
T O C reporting. Roger.
ฮะ
Trailers inbound.
ดู อันนี้ปิด อันนี้ อะไร
You got cops coming.
มันรู้ได้ไงวะ
You can hear 'em.
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว นี่ก็มีเหรอ โอเค ลวงเปล่า ลวงเปล่า <laughs> ไม่ลวง โอเค สั่งยอมแล้วกัน
Police, hands up!
อ่ะ ไม่ยอม ไม่ยอม อุตส่าห์ยิงยิงไป แล้วนั่นใครน่ะ ใครน่ะ ใครน่ะ จะสู้ ด้วยเหรอ
The suspect is expired.
T O C to high ground. Copy that, entry team.
ทำไมไม่ออกมาช่วย เพื่อน
Notifying trailers.
ตายสิ
The suspect has expired.
T O C reporting.
ดีละ อยู่ตรงนั้นแหละ ยิง ง่าย
Affirmative, entry team.
ลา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  เรียบร้อยครับ ก็ชั้นล่างก็จะมีเพียงเท่านี้ ได้ขึ้นชั้นบนละ แม็กก็ใกล้หมด เดี๋ยวเลย ไม่มีกับดักนะ สวย ไปขึ้นชั้นบนกัน โอ้ ทำใจร่มๆแล้วมัน มันเล่นง่ายขึ้นนะ บางทีแบบใจร้อนแล้วแบบพลาด หัวร้อนยิ่งกว่าเดิมอีก เราต้องแบบ ปรับอารมณ์ให้มันเย็นลง เคลียร์ ช่องนั้น เคลียร์ ใจร่มๆไว้ครับ โอเค ระเบิดไม่มี เปิดไปเลย ไปมันมันไม่ค่อยมาทางเดินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ ชั้นบนมีสองห้อง เดี๋ยวเราจะดูว่าห้องไหนมัน มันแบบพอเรารับมือไหว ระเบิดตรงนี้ไม่มี เอ้ย กูส่องอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ด้านหน้าโล่ง ซ้ายขวาไม่มีอะไร โอเค ห้องนี้น่าจะไหว ระเบิด อ๋อ เกือบแล้ว
Disarming trap.
โอเค เปิด เช็คอีกที นี่นะ
Hands up, do it now.
ไอ้เหี้ยนี่ เออ จะไม่ผ่านก็เพราะมึงอะ โอเค
Hands up, do it now.
ว่าไง อ๋อ รอเลยนะเราอะฮะ ได้ ได้ รอใช่ไหม โอ๊ย ชิต ล่วงไหม ล่วง confirm ทำการ confirm ตรงนั้นว่าไง ตรงนั้นไม่มี โอเค น่าจะมีตัวเดียว ตัวเดียวนะ สวย
We've got a dead suspect here.
TOC to entry team.
โอ้ ลัคกี้
Roger that. Continue with your mission.
โดนแขนตาย วัด เป็น เป็น <laughs> เป็นคนละ มาจับปืนได้ไงเนี่ย โดนยิงแขนตายฮะ ว่าไงครับตรงนี้ เคลียร์ โอเค มานางแหกปากนัก โดน รวบ
Stay still.
Oh no, this is all fucked up.
Civilian cuffed and ready for trailers.
ปวดอะไรอะฮะ
TOC to entry team.
ดีนะไม่ปืนลั่นใส่อะฮะ
Roger that. Trailers incoming.
ห้องน้ำ ไม่มีใคร
Proceed with caution.
โอเค แปลว่าผ่านได้ ซ้าย ขวา ไม่ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้ใช่ไหม นั่นไง นี่ครับ ห้องสุดท้ายละ แล้วเราก็จะผ่าน อ๋อ ภาวนา ภาวนา ใจเย็นๆ แต่ใจเย็นๆไว้ โอ้ย มืด ขี้เหี้ย โอ้ วางเคมอะไร เลย
Deploying chem light.
เฮ้ย มีใครซ่อนตู้เปล่า ฮัลโหล ห้องนี้ว่าไง เป็นห้องเปล่าๆ โล่งๆ โอเค ตีนหนึ่งคน เป็นรองเท้าแบบ นั่นไง เจอปลาย เห็นปลายปืนด้วย น่าจะวิสามันมันได้จากตรงนี้ เปิด ลวง โอเค ศพช่างมันก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ มอง มองให้รอบ มองให้รอบห้อง เช็คนะ เช็คแล้วนะ เคลียร์ โอเค อยู่ตัวเดียว เป็นบุญกูจริงๆ
Suspect D O A.
TOC reporting. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
ช้าๆไว้ เห็นอะไรเลย จะลำบากไหมวะ แต่ตรงนั้น ตรงนั้นมุม มุมเรามองไม่เห็น เดี๋ยวเราปาแฟลชเข้าไปเช็คเลย แฟลชเหลือเท่าไหร่ ห้า โอ้ย มืด ว่ะ
Deploying chem light.
ระเบิดไม่มี ไฟเดน อ่ะ ติดแฟลชไหม ไม่ติด ล่วง โอเค โอเค คนสุดท้าย
Put your hands up.
หมอบลง โอเคครับ
Suspect D O A.
TOC to entry team.
ไม่ติดแฟลชก็ตายซะ นั่นแหละ
Uh, copy that, entry team.
นั่นแหละคือกฎ ของเรา
Proceed with mission.
นายได้ปฏิ นายได้ ปฏิบัติ ตามกฎอย่างเคร่งครัด
We've got this under control.
คน สุดท้ายไหมเนี่ยอันนี้ตัวประกันสุดท้ายมา
Is this gonna take long?
Civilian cuffed and prepped for evac.
ไม่ใช่
TOC reporting.
โอเคครับ ก็เคลียร์ ผ่านแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บตัวประกันกัน
Copy entry team notifying trailers.
มันหายไปไหนหมดวะ ห้องนี้มันจะมีระเบิดนะ ไม่นะ นะ
Hands up, above your head.
เฮ้ย เสียงจากไหนอีก
I'm complying, sir.
Hands up now. Drop your knees.
ยกมือ ยกมือ เฮ้ย ทำอะไรกันใต้เตียงนะฮะ
Calm down.
Are those handcuffs?
คนสุดท้ายปะเนี่ย ขี้เกียจตาม
Civilian cuffed and prepped for evac.
โอเค
This is TOC. Roger that. Trailers en route.
Good job Entry Team โอเคครับ มาดู
TOC to element.
มาดูซิเราจะได้เกรดอะไร
Copy that.
กัน
Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
ก็ผมลงแบบ mod ไว้นิดนึงครับ mod ปืน ตัวประกันลืม report เอ้ย คนร้ายลืม report แต่หลักฐานครบ ไปฟอร์ดไป อุ้ยดี อุ้ยสี่โอ้โห สี่ร้อยทำอะไรวะ อ๋อ ยิงมันทิ้ง โอเคครับ ก็นี่ก็เป็นการทำ challenge ผ่านของผมอีกทีนะครับ ถึงจะเกรดแย่หน่อยก็เถอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมดูด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情九》比冰淇淋。